กัปตันจ๋า กัปตันครับว้ายกัปตันว้ายดูยกขาใส่ใหญ่ว้าย กัปตันดีใจไหมยายมาหาดีใจป่ะ ไม่ไม่ไม่ดึกดื้อดึกดื้อ นี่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  มานี่มานี่ นี่หลานชายนะคะหลานชายทั้งดื้อทั้งซนนะคะนี่ดูเอาลิปสติกมาทาคิ้วด้วย น้องกัปตันนี่น้องกัปตัน นี่ น้องออกัสนะคะน้องออกัส กระท่อมน้อยกระท่อมน้อยคอยรักอยู่นี่ ต้นไผ่ กระท่อมน้อยคอยรัก นี่คือทุ่งนาเวิ้งว้างทุ่งนา เขาปลูกอ้อยบ่นั่น ปลูกอ้อยปลูกมัน นะบ้านนอกของฉันน่าอยู่ <laughs> บ้านนอกของฉันน่าอยู่ <laughs> ไม่ได้เจอหลานตั้งนาน มาหอมใหญ่เด้อหอมใหญ่ กับตันกวดใหญ่บ่ ยายมัวแต่ยุ่งยาก เรื่องลุง ตันกับตัน ไก่ หวัดดีครับหวัดดี <laughs> มา